เมื่อคืนดู ข่าวดูวิดีโอ YouTube เห็นครูบาแลบลิ้นแล้วก็อะไร ท่านป่วยหรือท่าน หมดความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยผมทำให้ผมลังเลว่าผม แน่ใจแล้วเหรอที่ผมวาดท่านเนี่ย โอเคครับไงก็ขอให้ท่านป่วยจริงๆเนี่ยเพราะผมวาดด้วยความศรัทธาครับ ยังไงถ้าเกิดท่านไม่เป็นอย่างที่ผมคิดผมก็ วาดเพื่อผ้าเหลืองแล้วกันนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นความในใจของผม ขอบคุณโรบินสันลพบุรีที่ให้ เอาเกจิแต่ละองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางครับใครอยากบูชาตรงนี้เป็นของแท้500 บาทนะครับบูชา500 บาทแต่บูชาถูกลง พิมพ์ว่าร้านคุณโน๊ตลพบุรีใน Lazada Shopee นะครับ โอเคครับ สงสัยต้องกวนเสด็จแม่ผมแล้วเนี่ยขึ้นไปซื้อยางลบ ผมว่าจะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าทุกคนคงชอบกันเดี๋ยวมาดูกันเย็นนี้ครับ คุณแม่ครับขอยืมตังค์ซื้อยางลบหน่อยนะครับเดี๋ยวโทรหาเด็ดแม่ผมก่อนขอบคุณโรบินสันลพบุรีครับ วันนี้คนเยอะเลย โอเคครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โอเคครับ ครูบาแต่ชอบมากสุดคือหลวงพ่อกลวยอะผมชอบ หลวงพ่อถมวัดมณี หลวงปู่เรือง วัดเขาสามยอดอนันต์โรงพยาบาลอนันต์ ครับไปแล้วครับวาดรูปแล้ว